นิทานเรื่อง ตำนานป่าสนธยาและเจ้าชายผู้ไร้นาม การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ อาณาจักรเล็กๆ แห่งหนึ่ง นามว่า เวียงอรุณ ที่ตั้งอยู่ริมขอบของป่าสนธยาอันกว้างใหญ่และลึกลับ ป่าแห่งนี้เล่าลือกันว่า เป็นที่สิงสถิตของเหล่าภูตพราย สัตว์วิเศษ และมีต้นไม้ยักษ์สูงเสียดฟ้า ที่เรียกว่า ต้นพฤกษาทิพย์ ซึ่งดอกของมันจะบานเพียงปีละครั้งในคืนเดือนเพ็ญ และกล่าวกันว่าผู้ใดได้กลิ่นดอกไม้นั้น จะได้รับพรวิเศษ ในเวียงอรุณมีพระราชาผู้ทรงธรรม และพระมเหสีผู้งดงาม ทรงปกครองอย่างผาสุก แต่สิ่งเดียวที่ทำให้พระองค์ทุกข์ใจ คือไม่มีรัชทายาทสืบราชบัลลังก์ วันหนึ่ง มีฤาษีเฒ่ารูปหนึ่งปรากฏกายขึ้น หน้าพระลานหลวง ฤาษีกล่าวว่า ขอให้พระองค์จงส่งราชบุรุษผู้กล้าหาญเข้าไปในป่าสนธยา ค้นหาต้นพฤกษาทิพย์และนำดอกของมันมาถวายแด่พระมเหสี แล้วพรของพระองค์จะสำเร็จ พระราชาทรงรับสั่งให้เหล่าทหารหาญออกค้นหา แต่ไม่มีผู้ใดกล้าเข้าสู่ป่าสนธยาได้ ลึกพอ เนื่องจากความน่ากลัวและอาถรรพ์ของป่า จนกระทั่งวันหนึ่ง ชายหนุ่มแปลกหน้าคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้น เขาไม่มีนาม ไม่มีญาติ และไม่มีที่มาที่ไป แต่แววตาของเขากลับเต็มเปี่ยมไปด้วยความมุ่งมั่นและกล้าหาญ ชายหนุ่มผู้นั้นขออาสาเข้าป่าสนธยา เพื่อนำดอกพฤกษาทิพย์มาถวายพระราชา
พระราชาไม่ทรงลังเลที่จะมอบภารกิจนี้ให้ชายหนุ่มผู้ไร้นาม โดยความรู้สึกที่แปลกประหลาด ราวกับว่าโชคชะตากำลังนำพาชายหนุ่มออกเดินทางสู่ป่าสนธยาเพียงลำพัง เขาก้าวข้ามผ่านต้นไม้สูงใหญ่ สายธารที่เชี่ยวกราก และเผชิญหน้ากับสัตว์ป่าดุร้ายนานาชนิด ความวิริยะอุตสาหะ และความไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค คือหนทางสู่ความสำเร็จ ไม่ว่าเส้นทางนั้นจะยากลำบากเพียงใด หลายวันผ่านไป ชายหนุ่มเดินลึกเข้าไปในป่า จนกระทั่งพบกับหมู่บ้านลึกลับแห่งหนึ่ง ที่ซ่อนตัวอยู่กลางพงไพร ชาวบ้านที่นี่มีรูปลักษณ์แปลกป่า พวกเขามีผิวสีเขียวเรืองรอง และมีนัยน์ตาที่ส่องประกายยามราตรี พวกเขาคือ ชาววนานิน ผู้พิทักษ์ป่าสนธยา หัวหน้าเผ่าวนานินเห็นความบริสุทธิ์ใจของชายหนุ่ม จึงเล่าความลับของต้นพฤกษาทิพย์ให้ฟังว่า ดอกของมันจะเบ่งบานเพียงในคืนเดือนเพ็ญที่จะมาถึงในอีก3ราตรี และมีเพียงผู้ที่มีจิตใจบริสุทธิ์ และปราศจากความโลภเท่านั้นที่จะสามารถสัมผัสกลิ่นหอมของมันได้ นี่คือข้อคิดสำคัญว่า คุณธรรมภายในคือสิ่งที่จะนำพาเราไปสู่พรวิเศษที่แท้จริง ไม่ใช่เพียงแค่ความสามารถทางกายภาพ
ชายหนุ่มพักอาศัยอยู่กับชาวนานิน รอคอยคืนเดือนเพ็ญอันเป็นมงคล เมื่อคืนนั้นมาถึง ป่าสนธยาสว่างไสวด้วยแสงจันทร์สีนวล ชายหนุ่มเดินตามหัวหน้าเผ่าไปจนถึงกลางป่าใหญ่ ที่นั่นปรากฏต้นไม้ยักษ์สูงเสียดฟ้า ลำต้นเป็นประกายราวไข่มุก ดอกของมันเริ่มผลิบานส่งกลิ่นหอมหวานอบอวลไปทั่วป่า ชายหนุ่มสูดกลิ่นหอมของดอกพฤกษาทิพย์เข้าไปเต็มปอด พลันร่างกายเขาก็รู้สึกเบาสบาย ดวงตาเขามองเห็นสิ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ความรู้สึกของเขาก็คมชัดขึ้นอย่างประหลาด ชาวนานินบอกว่านี่คือพรจากพฤกษาทิพย์ เจ้าจะมองเห็นและเข้าใจในสิ่งที่ผู้อื่นมองไม่เห็น พรที่แท้จริงคือ ปัญญาที่เกิดจากการเปิดใจรับรู้สิ่งต่างๆ อย่างแท้จริง และการมองเห็นแก่นแท้ของสรรพสิ่ง ไม่ใช่เพียงแค่เปลือกนอก ชายหนุ่มนำดอกพฤกษาทิพย์กลับมายังเวียงอรุณ และถวายแด่พระราชาและพระมเหสี เมื่อพระมเหสีทรงสูดดมกลิ่นหอมของดอกไม้วิเศษ ไม่นานนักพระองค์ก็ทรงตั้งครรภ์และประสูติพระโอรสผู้มีผิวพรรณผ่องใส และแววตาเฉลียวฉลาด พระองค์ทรงตั้งชื่อพระโอรสว่า เจ้าชายรุ่งโรจน์ พระราชาทรงปิติยินดีเป็นอย่างยิ่ง และทรงมอบตำแหน่งอุปราชให้แก่ชายหนุ่มผู้ไร้นาม ทว่าสิ่งที่น่าอัศจรรย์ยิ่งกว่านั้นคือ เมื่อชายหนุ่มผู้ไร้นามเข้ามาใกล้เจ้าชายรุ่งโรจน์ ทันใดนั้นก็มีแสงประกายระยิบระยับเปล่งออกมาจากตัวชายหนุ่ม และปรากฏสัญลักษณ์รูปดอกพฤกษาทิพย์บนแขนของเขา พร้อมกับความทรงจำที่หายไปก็หวนคืนมา แท้จริงแล้ว ชายหนุ่มผู้นั้นคือ เจ้าชายอโนไทย โอรสแห่งอาณาจักรที่สาบสูญไปเมื่อครั้งยังเยาว์วัย เนื่องจากถูกโจมตีจากอสูรร้าย และถูกคำสาปทำให้สูญเสียความทรงจำและตัวตนไป เขาถูกพัดพามายังป่าสนธยา และได้รับการดูแลจากชาวนานินมาตั้งแต่เด็ก แต่เมื่อเจ้าชายรุ่งโรจน์ถือกำเนิด และได้รับพรจากพฤกษาทิพย์คำสาปของเจ้าชายอโนไทยก็สลายไป เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นว่า บางครั้งสิ่งดีงามที่เราทำอาจส่งผลบุญกลับมาหาเราในรูปแบบที่เราคาดไม่ถึง และความมืดมิดในชีวิตก็สามารถสลายไปได้ด้วยแสงสว่างแห่งความดีงาม ในที่สุด เจ้าชายอโนไทยก็ทรงจดจำเรื่องราวทั้งหมดได้ พระราชาและพระมเหสีแห่งเวียงอรุณทรงต้อนรับเจ้าชายอโนไทยดุจโอรสแท้ๆ ทั้งสองอาณาจักรได้รวมเป็นหนึ่งเดียว ภายใต้การนำของพระราชาผู้ทรงธรรม และเจ้าชายอโนไทยผู้กล้าหาญและเจ้าชายรุ่งโรจน์ผู้เฉลียวฉลาด พวกเขาทั้งสองร่วมกันปกครองบ้านเมืองให้รุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปอีก และตำนานของป่าสนธยา ต้นพฤกษาทิพย์และเจ้าชายผู้ไร้นาม ก็ถูกเล่าขานสืบไปชั่วกาลนาน การร่วมมือร่วมใจและความสามัคคี คือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ที่สามารถสร้างสรรค์สิ่งดีงาม และนำพาสันติสุขมาสู่ผู้คนได้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความกล้าหาญและความมุ่งมั่น จะนำพาไปสู่ความสำเร็จ ความกลัวเป็นเพียงกำแพงที่เราสร้างขึ้นเอง การก้าวผ่านมันไปได้ด้วยความมุ่งมั่น จะนำเราไปสู่เป้าหมายที่ต้องการ